คือหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องทีมท่านี้นะครับ เจ้าหน้าที่เรา มองแล้วบอกว่าน้องก้าวนี่ เป็นคนหนุ่มไฟแรงนะครับ ยังมีแรงที่จะยืดตัวได้อีกเยอะนะครับ ก็เลยให้เป็นกายกรรมนะครับ กายกรรมมากนะครับ เจ้าหน้าที่ เราต้องช่วยพยุงนิดนึงนะครับ อ่า อ่าให้พี่เขากดนะครับให้กดนะครับ โอ้โหต้องกดแล้วต้องแหงนหน้ามองกล้องด้วยนะครับ มีหลายคนบังคับเหลือเกินนะครับ นะครับ อ่า ครับ
ก้าวมองกล้องด้วยครับ
แฟนคลับเยอะนะครับ ต้องมองหลายกล้องหน่อยนะครับ มองรอบๆเลยได้ไหมครับ แฟนคลับจะได้ได้มุมได้มุมทุกสวยๆทุกคนนะครับ ทุกมุมมอง นะครับ
ก้าวมองกล้องครับก้าว
นะครับ ก็เป็น อ่า ให้พี่เขาช่วยชูมือขึ้นมา อ่า อันนี้โชว์ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยครับ หมุนไปรอบๆครับแฟนคลับวันนี้รอบทิศเลยครับ อ่า เดี๋ยวให้หลังจากเสร็จแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ช่วยล้างมือสักนิดนึงนะครับ
ปูนนี่ต้องแบบว่าได้น้ำหนักพอดีด้วย
<laughs>
อ๋อ ยืนได้ไหมไม่ได้
อ่า
จะจม ดีไซน์ ดีไซน์เดี๋ยวต้องเขียน
ไปก็จะเป็นทีมรอยเท้านะครับ อ่า ท่านี้สบายนะครับ <laughs> ไม่ต้องกายกรรมเท่าไหร่
ก้าวมองกล้องครับ
มองรอบๆด้วยครับ มองรอบๆฝั่งนี้แฟนคลับหลายกล้องเลยครับ ให้ครบทุกมุมนะครับ พอยังครับเดี๋ยวนะครับ <laughs> เอาชื่อลูกเอาชื่อ อ๋อสวัสดี ใช่ไหมครับแหม ชื่อสวัสดีนะ ดีแล้วครับเป็นคำทักทายนะครับสวัสดีได้ทุกอย่างเลยครับอย่าเพิ่งสวัสดีอย่างเดียวสวัสดีขอคำสร้อยสักนิดหนึ่ง ลุ้นกันหน้าดูนะครับแฟนคลับ ถือว่าเป็นการสวัสดีพี่เบิร์ดแล้วกันนะครับพี่เบิร์ดอยู่อยู่อยู่ข้างหน้านะครับสวัสดีพี่เบิร์ดนะครับน้องก้าวมารายงานตัวนะครับ ที่เราเล่นลูก ไม่เป็นไรนะครับก็น่ารักดีกิมมิคกิมมิค เอาละครับเราจะต้องแข่งกับฝนเล็กน้อยนะ
หนูจิ้มไปที่ตรงหัวจุกแล้วแหงนหน้ามองพี่ หนึ่งสองสาม
อ่านะครับอาจจะต้องเร่งนิดนึงนะครับฝนเริ่มไล่เรามาแล้วนะครับ วันที่สักนิดนึงครับผม วันที่วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ยี่สิบสองเดือนหกห้าหก
ก้าวมองกล้องแป๊บนึงค่ะเมื่อกี้มันติดเท้าน้อง
อุ้ย ถึงโรงพยาบาลมีนามั้งครับ
ห้าหก
อ่า เซ็นสักหนึ่ง อ่าลายเซ็นนะครับโอเค เยี่ยมยอดครับตบมือหน่อยได้ไหมครับ <laughs> เป็นการเขียนแข่งกับเวลามากนะครับ